GOT ทำไมไปอยู่
ตามเข้าไป
RGX วะ
ฮะ
ย้าย
เดี๋ยว
ย้ายเซิร์ฟ
ย้ายไงย้ายไปทั่วอะไรคนเนี้ย
เหี้ยอะไร
ตอนแรกก็อยู่เซิร์ฟเราแหละ
อ๋อเขาย้ายเซิร์ฟหรือย้าย
ตอนนั้นหนุ่มเซิร์ฟสองเขาฮอตไง
คอวอ
ก็เลยย้ายตามหนุ่ม
เพลงมา
บอกเลยมีน้อยก็บวกไหวเว้ยตีเอ
เออ
อี
หน่วยพีชีพ
ตามเข้ามาละโอเค ทางนู้นน่าจะน้อยกว่าเราเยอะนะ77เอง มาตีมอนมาตีมอน
ไอตีบีตีบีไปขวาล่างฝั่งเขาทุกคนที่หกไปเร็วๆไปเร็ว
กวาดมอนเลยซีซีกวาดมอน
ถ้าไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันนี่แหละไป
เข้ามอนหน่อยครับเข้ามอนหน่อยเข้ามอนหน่อยตีเอ
มอนให้หมด
มาบีเร็ว
ขอบนหน่อยขอบนอะไรสวยสวยอันตีได้นะ
กวาดมอนให้หมด
อันติได้เลยอันติได้เลย support กดจิตกดจิตกดจิต
ตีได้นะเล่นได้เล่นได้
กวาดมอนให้หมด
เป๊ปยิงไว้เป๊ปย้ำ
ผมเอาหลายตัวอยู่ผมเอาหลายตัวอยู่
เป๊
ขวาล่างขวาล่างกี่เปอร์ขวาล่างกี่เปอร์
ปเขาไว้เป๊ปเขาไว้
มาแล้วมาเติมแล้วมาเติมแล้วตีเอตีเอกระโดดคาร์บอยครับตีเอกระโดด
ลบไปสิบลบสิบลบไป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 สิบ
ทุกคนโถมขวาล่างไปขวา
คาร์บอยเลย ตีเอ
ลบไปสิบ
ล่าง
กระโดดคาร์บอยเลยนำเลย
ลบไปสิบลบสิบลบสิบลบ
เราไป
โดดโดดโดดเข้าโดดเข้า
สิบลบสิบ
ทุกตีทุกตีทุกตีไปเลย
ฮิวมาไม่ทันนะคุณโดม
เออฮิวมา
ซีมาแล้วซีมาแล้ว
ไม่ทันแล้วตายแล้ว
กดจิตกดจิตกดจิต
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เราบวกอยู่
พวกคุณไม่นี่กันนะเอ้ยเขาได้เอ้
เขาได้เขาได้เขาได้
แล้วบอกรถ 10 เปอร์เหี้ยทำไมตายไวยังไง
ยไม่เป็นไร
ก็ตอนแรก-10ที่ผมอยู่กับเป๊ปว่า
กูขนทหารมาเนี่ยมันเปลืองเสบียงไหม มึงดูดิ10 เปอร์เหี้ยอะไรตายโคตรไว
ไอ้เหี้ย
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลางทุกคนเล่นกลาง
โอ้ยเมื่อกี้20เลยนะ
เออ 20ไปด้วย
สองสิบ มันลากมันวอลมันลากได้ป่าวะ
ไอ้เหี้ยตายไวชิบหาย
เขาซีตีบอลก็ได้นะ
ยังเหลือเวลาอีก2 นาที
เอาซีตีบอลเลยไหม
3 นาทีเนี่ย
เอาซีตีบอลเลยไหม
ก็
สเกล
โอเค
อย่านอกเรื่องไปดูที่มันเกิดที่ไหนเนี่ยทำไมมันมา2-3 คนวะเนี่ย
มันอยู่บ้านมันเยอะกูดูอยู่
แล้วบ้านเราอ่ะ
อยู่หน้าบ้านเขาเยอะอะมา
บ้านเราไม่มี
ไม่มีได้ไงไอ้ใครอยู่ตรงกลางเป็นพยานดิ
เล่นหน้าบ้านเขาเลยก็ได้เล่นหน้าบ้าน
มันมากี่ตัวเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันบินมา
10 กว่าตัว กูอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยบวกอยู่เนี่ย มึงจะไม่มาได้ไงวะ
โอ้
เออวินมายังไงวะมันเดินมา
เคเคเค เอาเดินไปด้วยเหรอ
เออ
เราวิ่ง เดี๋ยวเราวิ่งดูรอบๆแล้วกันว่ามันเกิดตรงไหนนะ
ไอ้เหี้ย เคเคเคกูกลับมาทำงานแล้วเหี้ยกูไม่อยู่หน้าบ้านเขาแล้วเหี้ย
<laughs>
ไปไปไปอยู่กลางอย่ากูไปดูเองเหี้ยไม่ต้องลากคนนี้ไปไป
อยากหนุกมั่งไงไม่ได้หนุกเลย
มันมาได้ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็มาหนุกได้
เลยนะ
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ยัง
แม่ทัพต้องอีกก่อยมาแล้ว
เออขุน
แม่ทัพ
ศึกมีว่ะ
แม่ทัพนกไอ้ก่อยไปอุดหน้าบ้านเขาอยู่อะ
ถ้าขุนศึกมีไม่ต้องให้มัน
ไปอุดหน้าบ้านเขาอยู่คนอื่นเซตกลางอยู่เนี่ย
เออเขาเหมียวเหมียวบอกว่ามีสาวอยู่นั่น
อีก 50 50 วินะ 50วิ
มีสาวอยู่ด้วย
ใครอะสาวใครสาวเป๊ปเหรอ
มีปัญหากันทุกคน
เหมียวเหมียวแล้วก็อีกคนก็บอก
เหมียวเหมียว
เฮ้ยเขา
มีทุกคิวอ่า
เหมียวเหมียวไปคุยเลยบอกว่า QT ให้บอสกลาง
มีมา มีมาสเกลอยู่บันไดล่างสองคนนะมีสเกลอยู่บันไดล่างสองคนนะ
ไปคุยเลย
แม่บอลจางจริงวะเดี๋ยวก็ได้ออก
ให้เป๊ปไปล่อ
สเกลบันไดล่าง
บอกว่า QT ให้บอสกลางพอมันแห่อะไร
อ๋อ
ไอ้
มาเราก็ตีแม่งเลย
อะไรนะ
โอ้โห
ไปเป๊ปไป ได้ใจเขาชัวร์ๆเฮ้ยไม่ใช่เหมียวเหมียว
สเก
ได้ใจ
อะไร
ลหลบอยู่หลังเสา
ได้ใจเขา
อะไรนะ
เลยสอง
เฉย
เกี่ยว
คนอยู่บันไดล่าง
อะไรกับเป๊ปก่อนนะเรา